วันนี้จะพาเพื่อนๆมา เรียนรู้ เคล็ดลับในการปลูกทุเรียน ปลูกแล้วไม่ให้ตาย ปลูกแล้วรอดแน่นอน รูปแบบวิธีการปลูกนะครับ ผมจะพูนดินขึ้นรัศมีของทรงกลมที่พูนขึ้นนะครับ ประมาณ1ฟุต หรืออาจจะครึ่งเมตรก็ได้นะครับ หรืออาจจะยาวกว่านั้นก็ได้ แต่สาเหตุที่ผมเอาประมาณครึ่งเมตรหรือ1ฟุตเนี่ยก็ จะได้ไม่เหนื่อยครับ พูนขึ้นใช้จอบ สับไม่กี่ครั้งก็พูนดินขึ้นได้แล้ว ปลูกแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการ เป็นงานอดิเรกนะครับ ปลูก5ต้น10ต้น หลังจากพูนดินขึ้นแล้วนะครับ เราก็ปลูกทุเรียนไว้ตรงกลาง โดยปกติเนี่ยถุงเพาะชำมันจะ มีขนาดส่วนสูงประมาณ20เซน เรานำ ทุเรียนมาปลูกเนี่ย เราพูนดินขึ้นสูงประมาณ20เซนเท่าๆกับความสูงของถุงเพาะชำนะครับ ก็จะได้ รูปแบบการปลูก แบบนี้ครับ ดินในถุงเพาะชำเนี่ย จะเสมอกับ ดินที่เราพูนขึ้นพอดีเลยครับ นี่ครับ ดินในถุงเพาะชำ อยู่ระดับเดียวกับดินที่เราพูนขึ้น รอบๆดินที่พูนขึ้นนะครับ ให้ทำเป็นร่องน้ำเล็กๆรดน้ำ ตรงจุดที่เราปลูกทุเรียน หรือรดลงบนต้นทุเรียน น้ำมันก็จะไหลจากโคนต้นทุเรียน น้ำส่วนเกินจะไปพัก อยู่ในร่องเล็กๆแบบนี้นะครับ เพิ่มความชุ่มชื้น ค่อยๆซึมลงไป ใต้ดิน รอบๆโคนต้นทุเรียนนะครับ ปลูกแบบนี้ครับ รับรองได้เลยครับ ทุเรียนจะ รอดไม่ตาย ปลูกทุเรียนไว้ตรงกลางดินที่เราพูนขึ้น ต้นนี้ผมปลูกมาได้1เดือนแล้วครับ สวยทีเดียวสดชื่น <laughs> ผมปลูกไว้6ต้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นๆนะครับ ต้นนี้เนี่ย รูปแบบการปลูก ก็เช่นเดียวกัน พูนดินขึ้น รัศมีของดินที่พูนขึ้น ประมาณ1ฟุตหรือครึ่งเมตรก็ได้ ความสูงของดินที่พูน 20 เซนโดยประมาณ รอบๆทำเป็นคูน้ำเล็กๆ ต้นนี้นี่ยอดแตกเยอะแยะเลยครับ ปลูกมาได้แค่ <laughs> เดือนเดียวเองครับ สวยทีเดียวต้นนี้เนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่งต้น ปลูกไว้บนคันนาครับ <laughs> ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับ รูปแบบการปลูกแบบเดียวกันเลย เริ่มแตกยอดต้นนี้ ยอดเริ่มแตกออกมาแล้วครับ ถ้ามีเม็ดทุเรียน นำมาวางไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เสริมราก สวยครับต้นนี้ กำลังแตกยอด ลำต้นเริ่มตั้งตรง น้ำส่วนเกิน ตะกี้รดน้ำไปนะครับ ก็จะกองอยู่รอบๆแบบนี้ครับ ปลูกแบบนี้แล้วรับรองครับไม่ตาย พอทุเรียนโตขึ้นนะครับ เราก็ค่อยๆ ขยายโคน พูนดินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตามทรงพุ่มของต้นทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็สวยครับ เริ่มมียอดใหม่ แตกออกมาเช่นเดียวกัน นำเม็ดทุเรียน มาปลูกไว้ด้วย อาจจะเป็นเม็ดทุเรียนที่ เป็นทุเรียนพันธุ์ดี หรือพันธุ์พื้นบ้านก็ได้นะครับ ผมนำกิ่งข้างมาปลูก เพราะราคามันถูก <laughs> ไม่สิ้นเปลืองเงิน โตได้ดีเหมือนกันครับ โตไม่ต่างกับต้นกระโดง กิ่งข้างเนี่ย บางครั้งผมมองว่า มันโตได้ดีกว่าต้นกระโดงด้วยซ้ำไป นี่ครับปลูกแบบนี้ครับ ดูอีกสักต้นหนึ่ง นี่ครับ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ต้นนี้เนี่ย <laughs> ยอดแตกออกมาเยอะแยะเลยครับ1 เดือนแค่นั้นครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ยังไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้น แต่ตอนปลูกเนี่ย เอาสารปรับสภาพดิน มาคลุกเคล้า กับดินในหลุมนะครับ ตอนเริ่มปลูกทุเรียน ปรับสภาพดินครับ จะได้มีความเป็นกลาง <laughs> ไม่เป็นกรด ปลูกอยู่ในคันนา 6 ต้น สวยทีเดียว วันนี้พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ